โรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2568 ทั้งสิ้น 125 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน นำการบริหารงานโดยนางสาววนิสลาบุตรโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัด โรงเรียนได้เน้นหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนตามวัตถุประสงค์ ทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้เรียน อีกทั้งยังนำนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1มาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม คือ โรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง ซึ่งประกอบไปด้วย 2 ด้านคือ 1. ด้านกายภาพดี และ 2. ด้านมีคุณภาพสูง ด้านที่ 1 ด้านกายภาพดี มี 3 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ได้มีการดูแลรักษาให้รั้วรอบบริเวณโรงเรียนมีความปลอดภัย ป้ายโรงเรียนบริเวณประตูทางเข้าออกเป็นระเบียบสวยงาม ถนนทางเดินภายในโรงเรียนเป็นสัดส่วน อีกทั้งยังมีป้ายจราจรบอกทิศทาง มีแผนผังอาคารเรียนที่ชัดเจน มีการจัดสวนหย่อมแปลงดอกไม้ประดับภายในโรงเรียน สนามกีฬา สนามเด็กเล่น จัดเป็นสัดส่วนและมีความปลอดภัยตามมาตรฐาน บริเวณภายในโรงเรียนมีต้นไม้ยืนต้น ให้ความร่มรื่น สวยงาม มีการตรวจสอบมาตรฐานของเสาธงให้มีความมั่นคงแข็งแรง อีกทั้งผืนธงยังมีความเหมาะสมไม่เก่าชำรุด อาคารเรียน อาคารโรงฝึกงาน โรงอาหาร ห้องสมุด ห้องพยาบาล มีความสะอาด เป็นระเบียบ น่าอยู่ บริเวณห้องน้ำไม่ส่งกลิ่นเหม็น เนื่องจากมีการจัดเวรประจำวัน รับผิดชอบในการทำความสะอาดทุกวัน จัดระเบียบที่จอดรถให้เป็นระเบียบและเป็นสัดส่วน อีกทั้งยังมีจุดคัดกรอง จุดล้างมือ ป้องกันโรคติดต่ออย่างเพียงพอ สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ได้มีการดูแลรักษาความสะอาด จัดเวรประจำวันทำความสะอาดห้องเรียนทุกวัน ทำให้ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม โต๊ะเก้าอี้มีสภาพดีใช้งานได้สะดวก มีแสงไฟที่เพียงพอ ในห้องเรียนได้จัดมุมความรู้ ป้ายนิเทศที่ทันสมัย มีสื่อเทคโนโลยี วัสดุอุปกรณ์ที่เพียงพอเหมาะสม ในการจัดการเรียนการสอน และมีวิธีเก็บอย่างเป็นระเบียบ องค์ประกอบที่ 2 แหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมผู้เรียนให้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ แสวงหาความรู้และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย เสริมสร้างผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียนคือ โรงเรียนมีห้องสมุด ห้องพยาบาล ในห้องเรียนมีมุมหนังสือ มุมสื่อการเรียนรู้ มีลานกิจกรรม เวที มีการจัดสวนพฤกษศาสตร์ แปลงผักสวนครัว โรงฝึกงาน สวนหย่อม แหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ภายนอกที่ให้นักเรียนได้แสวงหาความรู้มากมาย คือ วัด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน ในการเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนา วัฒนธรรมท้องถิ่น ภูมิปัญญา และอาชีพในท้องถิ่น ซึ่งก็คือการสานกระติบข้าวด้วยคล้า องค์ประกอบที่ 3 ความปลอดภัย ประกอบด้วย 1. มาตรการความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนมีนโยบาย แผนเผชิญเหตุ มาตรการ แนวทาง ป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการควบคุมกำกับดูแลให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และเฝ้าระวังความปลอดภัยในโรงเรียน 2. โรงเรียนมีการป้องกันภัย ทำการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง อุปกรณ์ชูชีพ ประจำอาคารเรียนหรือหน้าชั้นเรียน ตรวจสอบระบบไฟฟ้าสม่ำเสมอ จัดระบบทางเดินเท้า ทางเดินรถ และมีการจัดทำป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียน 3. การคุ้มครองและการช่วยเหลือ โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และคอยสอดส่องดูแล เฝ้าระวังคุ้มครองผู้เรียนให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ รวมถึงการส่งต่อผู้เรียนที่ควรได้รับการช่วยเหลือและการคุ้มครอง 4. การป้องกันและเฝ้าระวัง มีการประสานความร่วมมือจากกรรมการสถานศึกษา ชรบ ในการแต่งตั้งเวรยามรักษาความปลอดภัย เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา 5. การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ในการดำเนินกิจกรรมการอบรมให้ความรู้ในด้านความปลอดภัยต่างๆ มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุเป็นประจำ และมีการรณรงค์ความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน 6. การสร้างหลักสูตรความปลอดภัย มีการจัดมวลประสบการณ์ความรู้ต่างๆ ที่จัดให้ผู้เรียนทั้งในและนอกห้องเรียน ซึ่งมีกิจกรรมตามโครงการหรือแผน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้พัฒนาและมีคุณลักษณะตามความมุ่งหมายที่กำหนดไว้ในสถานศึกษา เพื่อวัตถุประสงค์ด้านความปลอดภัยหรือปราศจากภัย 7. มีสังคมกัลยาณมิตร ผู้บริหาร ครู ผู้เรียน ชุมชน และบุคลากรทางการศึกษา ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสามัคคีในองค์กร ร่วมทำกิจกรรมด้วยความสมัครใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตสาธารณะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นผู้มีระเบียบวินัย พูดจาไพเราะ สุภาพเรียบร้อย ด้านที่ 2 ด้านมีคุณภาพสูง ประกอบด้วย 3 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน 1. ผู้เรียนเป็นคนจิตใจดี นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ มีคุณลักษณะสุจริต มีวินัย ซื่อสัตย์รับผิดชอบ พอเพียง มีจิตสาธารณะ รู้จักกาลเทศะ มีมารยาท มีวินัย รู้บทบาทหน้าที่ของตน มีความรับผิดชอบ รู้จักอดออม เข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ มีความภาคภูมิใจในตนเอง รักถิ่นฐานบ้านเกิด เห็นคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น และมีความสำนึกรักสิ่งแวดล้อม 2. ผู้เรียนเป็นคนมีปัญญาดี นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีสมรรถนะตามหลักสูตรทั้งด้านการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิตและเทคโนโลยี มีทักษะในศตวรรษที่ 21 คือ การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และมีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ เข้าใจในความแตกต่าง มีการทำงานเป็นทีม มีภาวะผู้นำ รู้เท่าทันสื่อ มีทักษะด้านเทคโนโลยี ทักษะอาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม รวมถึงผู้เรียนมีเชาวน์ปัญญา หรือความสามารถทางด้านสมองในด้านต่างๆ และทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. ผู้เรียนมีสุขภาพดี ผู้เรียนมีร่างกายที่แข็งแรง ร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง มีจิตใจเป็นสุข คิดดี มองโลกในแง่ดี มีสติ มีความเป็นกัลยาณมิตร มีมนุษยสัมพันธ์ รอบรู้เท่าทัน เข้าใจและแก้ปัญหาได้ นักเรียนมีพัฒนาการตามวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ปลอดภัย ครอบครัวอบอุ่น มีผู้ปกครองดูแล และช่วยเหลือ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพตามมาตรฐานตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการรูปแบบที่หลากหลายและเหมาะสม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการพัฒนาศักยภาพ การคิด การแก้ปัญหา และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้โดยการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน กิจกรรมที่ผู้เรียนได้บูรณาการข้อมูล ข่าวสาร สารสนเทศ สู่ทักษะการคิดวิเคราะห์ ผู้เรียนได้เรียนรู้ความมีวินัยในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และครูผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ ประกอบด้วย 1. การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการเรียนรู้ การวัดผล ประเมินผล และเทียบโอนผลการเรียน มีการจัดทำการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี พัฒนาแหล่งเรียนรู้ การแนะแนวการศึกษา และออกนิเทศการศึกษา โรงเรียนยังมีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ ความรู้ทางด้านวิชาการแก่ชุมชน การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาอื่นๆ 2. การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำและเสนอของงบประมาณ การวิเคราะห์และพัฒนานโยบายทางการศึกษาในการจัดทำแผนกลยุทธ์หรือแผนพัฒนาการศึกษา ซึ่งวิเคราะห์ความเหมาะสมของการเสนองบประมาณ มีการจัดสรรงบประมาณในการเบิกจ่าย การอนุมัติงบประมาณ มีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล รายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน 3. การบริหารงานบุคคล มีการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ และการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และ 4. การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการดำเนินงานธุรการ การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ การจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร มีการดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การส่งเสริมประสานงาน การจัดการศึกษาในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัย การส่งเสริมงานกิจการผู้เรียน การประชาสัมพันธ์งานการศึกษา และการประสานงานราชการกับเขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานอื่น ทั้งนี้โรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัดได้พัฒนาต่อไปเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายเด็กหนองบัวลำภู 1 เป็นคนชาญฉลาด